การที่ให้คนมาเสกสรรปั้นแต่งมโนปั้นเรื่องขึ้นมาให้คนมาเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเอง เห็นคนอื่นด่าพ่อด่าแม่ตัวเองขึ้นอีขึ้นมึงแล้วคุณมีความสุข แล้วคุณรีบเข้าไปคอมเมนต์กอดก่อนนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในโลกใบนี้นะ แต่นั้นคือมันคือสิ่งที่มันถูกใจถูกใจใครถูกใจมึง ถูกใจมึงมันถึงเกิดคำถามขึ้นมาว่า คุณมีปัญหาอะไรอยู่ในสมอง นั่นแหละ เห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ เห็นคนอื่นเขาเลี้ยงวัวประสบความสำเร็จ ตัวเองก็ไปทำตามเขา เมื่อตัวเองทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จโทษใครครับ โทษคนอื่นโทษคนอื่น ตัวเองทำไม่ได้แต่ไปโทษคนอื่น เขาไปซื้อวัวอยู่ที่อำเภอดงหลวงอยู่ในนิทานเรื่องนี้ 70,000 กว่าบาท ซื้อวัวมา2 ตัว ซื้อมาได้สักพักหนึ่งออกลูก แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อะไรทีนี้ไม่ได้สนใจ วัวตายโทษใครโทษสวนมันโทษเจ้าของสวนมันเห็นไหมครับ อยากจะประสบความสำเร็จกับเหมือนคนอื่น แล้วตัวเองทำไม่ได้ สุดท้ายก็ไปโทษคนอื่นไม่เคยโทษตัวเอง ไม่เคยโทษตัวเองว่าตัวเองผิดพลาดอะไร อยากจะเลี้ยงแพะอยู่ในนิทานเรื่องนี้ เลี้ยงไปแล้วตัวเองเลี้ยงไปแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จ โทษใคร โทษอดีตสามีว่าดูแลไม่ดี เลี้ยงหนู คนอื่นเขาเลี้ยงหนูเขาประสบความสำเร็จ ตัวเองมีแต่จินตนาการว่ากูต้องได้เงินกูต้องได้เงินกูต้องประสบความสำเร็จกูต้องประสบความสำเร็จแต่ไม่ยอมศึกษาเอง สุดท้ายโทษใคร สุดท้ายก็ไปโทษไอ้ไหล โทษไอ้ไหลว่าหลอกลวงต้มตุ๋นโน่นนั่นนี่ ไม่เคยโทษตัวเองว่าไม่เคยเอาใจใส่ทั้งที่ข้างบ้านก็ประสบความสำเร็จ บ้านติดกันเลี้ยงหนูเหมือนกัน แต่เขาประสบความสำเร็จนะ เขาประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหนู สวัสดีทุกคนครับคุณต้อยสวัสดีครับผม ใครบางคน อยากได้โคกหนองนา อยากได้โคกหนองนาโมเดล อยากได้โคกหนองนาไปศึกษาดูงานดูโคกหนองนาไปร้านอาหารไปนั่นนี่เขาทำประสบความสำเร็จ ตัวเองก็อยากทำเหมือนเขา ตัวเองอยากทำเหมือนเขา อยากทำเหมือนเขาแล้ว ไม่ต้องการที่จะออกเงินสักบาท ไม่ต้องการที่จะออกเงิน แล้วทำยังไงไม่ออกเงิน ก็ไปชักชวน FC มาทำด้วยกัน ไปชักชวน FC มาทำด้วยกัน นำเสนอว่า ถ้าใครจะมาเที่ยวใครจะมาเล่นใครจะมาพักมาอยู่ก็มาอยู่ที่โคกหนองนามีบ้านไม่ได้ไม่นี่ให้พักฟรี ถ้าใครลงทุนกับเขาเขาไม่จำเป็นต้อง ลงทุนเอง อย่างมากก็แค่ลงทุนซื้อที่ นี่แหละ ผมถึงหมดแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเคยโทษตัวเองไหม หมามะกรูด เลี้ยงจนโตมา ใครไปแตะก็ไม่ได้ ใครไปถ่ายรูปก็ไม่ได้ แต่วันดีคืนดีวันดีคืนดีหมาอีมะกรูดไปกัดคน หมาอีมะกรูดไปกัดคน หมาไปกัดเขา โทษใคร โทษคนอื่น หมาตัวเองไปกัดเขาแทนที่จะโทษหมา แทนที่จะโทษมึงว่ามึงเลี้ยงหมาดีหรือยัง มันต้องยึดครับ <coughs> ต้องยึดครับเพราะมีความผิด อ๋อน้อยกว่า2งานน่าจะมาจาก หนึ่งเขาชิงรับสารภาพ เขาชิงรับสารภาพ แต่ของ2งาน นักกฎหมายคนหนึ่งเขาบอกให้สู้ ศาลก็เลยมองว่า คุณไม่สำนึก ทุก <coughs> อย่างมันอยู่ที่ศาลครับ <laughs> โทษหนักหรือเบาอยู่ที่ศาล ทีนี้มันเป็นอย่างนั้นไง คือมีแต่โทษคนอื่นนะ หมาแม่กูดไปกัดคนอื่นก็ แทนที่จะโทษหมาไม่โทษหมาโทษคนอื่น หมาหนีออกจากบ้านหมาหนีออกจากบ้าน ไม่รู้ไปหลงป่าหรือตายโทษใครโทษตัวเองไหมไม่ ไปโทษหมาครับมันไม่รู้จักกลับบ้าน ไปโทษหมาบอกว่าหมามันไม่รู้จักกลับบ้าน ไปตามหาหมาอยู่ที่ Facebook ดูสิ ของรักของใครบางคนหาย ของรักของใครบางคนหายเนี่ย เคยโทษตัวเองไหม เคยโทษตัวเองว่ามีความกระตือรือร้นที่จะไปหาไหม มีความกระตือรือร้นที่จะไปตามหาไหมมีความกระตือรือร้นที่จะ มีความกระตือรือร้นที่จะไปตามหาจุดที่เห็นว่า เฮ้ย มันมีลุ้นมันมีหวัง การที่วันนั้นเนี่ยมีคนบอกว่าเห็นรองเท้าเนี่ย เห็นรองเท้าอยู่บนภูเขาแห่งหนึ่งเนี่ย แทนที่คุณจะมีความกระตือรือร้นที่จะขึ้นไปจริงๆวันนั้นเนี่ย คุณมีสติสัมปชัญญะดี ดีมาก เพราะไอ้ไหลก็นั่งอยู่ แล้วไปดูบทสัมภาษณ์เลย คุณไม่ได้มีร่างกายอิดโรยเพราะทุกคนก็อิดโรยเหมือนกัน ทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกันทุกคนก็ไม่ได้หลับได้นอนเหมือนกัน ทุกคนก็กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกัน ดึกดื่นเที่ยงคืนทุกคนก็ยังอยู่เหมือนกัน ตีหนึ่งตีสองตีสามทุกคนก็ไม่ได้หลับได้นอน อย่ามาคิดว่าตัวเองอิดโรยแต่เพียงผู้เดียว บอกว่าไปหาหมอทรงหมอธรรมล่ะ ให้ไปหาหมอทรงหมอธรรมให้ไปนู่น มึงคิดว่าอยู่ใกล้เหรอ ขอนแก่นนู่นน่ะ ใกล้ไหมล่ะขอนแก่นกี่ชั่วโมงไปกลับกี่ชั่วโมง ไปกลับขอนแก่นค่าน้ำมันเท่าไหร่ 1,200 มึงรู้หรือยังว่า 1,200 ฮะจริงๆแล้วมันไกลกว่านั้นอีก เลยออกจากขอนแก่นไปพุ่นอำเภอหนองเรือนู่น มึงรู้หรือยังว่าค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายค่าน้ำหมอกค่าน้ำมันค่านั้นค่านี้มันเท่าไหร่ มึงไปไกลๆแล้วมึงไปไกลๆแล้วมึงจะรู้ แม่มึงไปประตูน้ำขอนแก่นเนี่ยมึงไปประตูน้ำขอนแก่นไปกลับมึงยังบอกว่า 1,200 แต่ในห้วงเวลาที่เกิดเรื่องเกิดขึ้นเนี่ย เขาควักเงินส่วนตัวกันทั้งนั้นแล้วไม่เคยคิดว่าเฮ้ยจะต้องไปรบกวนโน่นนั่นนี่ไม่ ไปขอนแก่นไปกลับไปตอนไหนไปตี 2ไปกลับกี่ชั่วโมงล่ะ ไปกลับกี่ชั่วโมง ทุกคนวิ่งว่อนที่จะไปตามหา มึงลองไปไหมนี่มึงลองไปอุบลไหมล่ะ ไปโรงพยาบาลอุบลไปกลับค่าน้ำมันเท่าไหร่ น้ำใจเขาอ่ะน้ำใจเขา น้าต่ออยู่ในนิทานนี้ไปนู่นนครพนมทุกสิ่งทุกอย่างที่ มีคนบอกว่าตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเฮ้ยเขาคนนั้น สามารถมองเห็นโน่นนั่นนี่อะไรเขาทำให้หมด พอหาไม่เจอแล้วก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งความเชื่อ แต่มึงทำอะไรอ่ะอยู่บ้าน มึงอยู่บ้าน นั่งเขี่ยโทรศัพท์ไง มึงเหนื่อยตรงไหนวะกูถามหน่อยดิ มึงเหนื่อยตรงไหน ทำกับข้าวมีคนทำให้กิน ลูกลงลูกล่ามมันอ่ะทำกับข้าวให้กินเขาตำมะละกอทอดกงทอดไก่ มึงไปซื้อกับข้าวเหรอมึงไปซื้อไก่มาให้เขาทอดเหรอมึงไปตลาดเหรอ ไม่ มึงอยู่บ้านตอนมีคนมาแจ้งเบาะแสว่าเจอรองเท้าน่ะ มึงขับรถไปรับเขาเองเหรอ ฮะ ยายที่ไปหาผักบงผักหวานน่ะมึงขับรถไปรับเขาเองเหรอ นู่นลูกล่ามมึงขี่รถไปรับนั่นน่ะ มึงนั่งอยู่มึงทำอะไรมึงเหนื่อยไหมมึงอยู่บ้าน รอจุดธูป มึงทำอะไรอ่ะ อย่างมากมึงก็ขับมอเตอร์ไซค์แหละ มึงเหนื่อยตรงไหนวะ เขาบอกว่าเฮ้ยมีเบาะแสอยู่ในน้ำมึงลงไปน้ำเหรอ เขาเดินกระดานมึงลงไปเหรอ ไม่มี